ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก อ๋อ โอ้โห โอ้ย รถกระบวนการ เจ้าแทรกเตอร์ เจ้า นี่มันแดดดี ลมตก เอา กระบวนการยกใหญ่ครับ ทำงาน ทำงานพันล้านมันต้องรถรุ่นนี้เด้ ทำงานพันล้าน แล่นปั่นทางเข้าปั่นแรลลี่ โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ หจก.นามศรีรุ่งเรือง เอา งานมหากาพย์ เฮ็ดได้ก็ได้เงินครับ ผู้ใดสนใจมาแล่นเอาเลย รถ 10 ล้อนี่จั่งได้เงิน 130 บาท ได้เงินสดเลยนี่ นโยบายมันจ่ายเงินซุมื้อ แต่ว่านั่นนี่ 3 มื้อมั้ง ดำแม่น เอา ถอยจวดจาดจวดจาดกิน ถมม่วนปุ๊บครับ สร้างสั่งถมไป ผมก็ถมไป เอา ท่านผู้ชมเอ้ย ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เอา เด้ ให้ล็อกนี่มาบืนมาแก่ได้ โจหาละ เอา อึบ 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 เออ เอา ดินเนืดๆ ครับ เนืดเป็นตาหน่าย ถ้าบ่เนืดก็บ่ได้ โอ้ รถหลายกว่าตลาดนัดครับ เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำมันต่อก่อนนะ เอาที่ถมมาถมแทรกเตอร์ มันทำงานได้ง่าย ประสบการณ์ช่ำชองถมไปหมดครับนี่ ขุดแกงถมแกงครับ ขุดแกงถมแกง ขุดแกงถมแกง โอ้ จะว่าเฮ็ดไปจั่งใด ถ้าเอาดินไปขายได้นี่รวยได้ผม ขายบ่ได้เอาลงแต่ถมแกง ขุดแกง เอาท่านผู้ชมเอ้ย ไปเรื่อยๆ เอา ผู้ใดอยากมาทำก็มา หอบเอาเงิน รถบ่อึดบ่อยาก แต่นาย แรลลี่โจ แรลลี่โจ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อึบอับ อึบอับ แต่ว่าจะไปแบบใดมาแบบใด เอา ท่านผู้ชมผู้ใดสนใจงานการเด้อ มาทำเอา จ่ายเงินทุกวัน เงินสด บริษัท มี 10 ล้อได้เงิน แต่ว่าแล่นช่วงนี้ก็แล่นยากจักหน่อย ช่วงแล่นง่ายก็ได้เงินครับ บ่เปลืองน้ำมัน 130 บาทก็มัน 50 บาท หรือเติมไม่เกินวันละ 1,500 ได้ 30-40 เที่ยว เอา ปืนจดจัดจดจัด เอา เอฟซี เอาสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุขทุกคนเด้อ ตกการตกงาน สนใจทักทายเข้ามา สวัสดีครับผม เอฟซี ทุกคนเอ้ย เน็ต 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 อืดอาด อืดอาด เจ้านางฟ้า สวัสดีครับ